สวัสดีครับผมอธิวัฒน์ บุญชาติครับวันนี้ผมมาเที่ยวที่ปราสาทเมืองต่ำตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นที่ที่น่าเที่ยวมากนะฮะเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์อยู่ที่ใกล้ๆกับปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ท่านสามารถที่จะมาเที่ยวได้ และที่ท่านได้เห็นเนี่ยนะครับบรรยากาศ ความสมบูรณ์ยังอยู่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับจะเห็นว่า วิวทิวทัศน์สวยงามมาก